สวัสดีค่ะ เดียร์-สุพิชญานะคะ แนะนำตัวกันบนเตียง วันนี้จะมาทำ morning routine ให้ทุกคนดูกันนะคะ พร้อมไหมกระจอย อืมอืม Skincare routine นะคะ ก่อนอื่น เก็บผมก่อน เหมือนไก่ ล้างมือก่อนนะคะ เดียใช้ตัวนี้ ล้างหน้านะคะ Neogen เคยได้ยินคนบอกว่าต้องล้างหน้าตามแนวรูขุมขน ไม่รู้ว่าได้ผลไหม แต่ว่าทำไว้ก่อน โอเค มองไม่เห็น แม่ลื่น โอเค โอ้ยเนื่องจากเป็นคนหน้ามันนะคะ ก็เลยจะใช้แค่ตัวเดียวตอนเช้า ดังไปไหม โอเค มันก็รอมันซึมแล้วก็เดี๋ยวไปเมคอัพกันค่ะ เมคอัพเดี๋ยวจะเริ่มจาก ใช้กันแดดนะคะ อย่าลืมทาคอนะเดี๋ยวหน้าขาว ต่อไปก็จะเป็น คอนซีลเลอร์อันนี้ใช้กบสิวนะคะ ช่วงนี้สิวขึ้นอ่ะ ตรงนี้ โอ้ บ้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ได้ยินเสียงหมาทุกห้านาที พี่โจ๊ก พี่โจ๊กมานี่มา โจ๊กเกอร์ครับมานี่มา ไม่มา ไม่เคยฟัง บ้านนี้ไม่เคยฟัง จะใช้นิ้วหมดเลยนะ เพราะว่า ขี้เกียจล้างแป้ง ใช้ได้ไหม คีขอ ใต้ตานิดนึง ไม่ได้ใช้รองพื้นนะ ถ้าปกติ ถ้าไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายงานอะไรก็ กันแดดแล้วก็คอนซีลเลอร์เลย เงียบจัง Hey Google play some fun music.
Got it. Playing the Spotify playlist called Fun.
เพลงอะไร Cute อ๋อต่อไป blush ใช้ของ อุ้ยเลอะมาก ให้ดูแค่นี้ ของ Glossier นะคะ ยิ้ม อ๋อ ต่อไปคิ้ว ใช้สมาธินิดนึงนะคะ มือเบาๆนะ จะได้แบบธรรมชาติธรรมชาติ อืม คิ้ว ต่อไป ทาตานิดหนึ่ง ใช้นี้กับอันนี้ผสมกัน เห็นความแตกต่างไหมเนี่ย ต่อไป lips ใช้ของ Peripera เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากเลย มานะมา Finish. โอเค ก็ปล่อยผมยุ่งๆตามสไตล์ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่จบนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ นอนต่อ ออกไปไหนไม่ได้